สามราศีที่การงานจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด มีแต่เรื่องดีได้แก่ ราศีมีน ราศีเมษ ราศีกรกฎ เป็นช่วงที่ดีของการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะในส่วนของการงาน เพราะคุณจะมีโอกาสได้เริ่มงานใหม่ๆ ที่บอกเลยว่าดีกว่าเดิม หรือถ้าใครกำลังมองหางานใหม่ บอกเลยว่าโอกาสนั้นจะมาถึงคุณในไม่ช้านี้แน่นอน สายมูเตลู เชิญทางนี้เลยค่ะ ดวงเด็ดเด็ดดวง แหล่งรวมเครื่องรางของขลังของแท้ 100%ให้สิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกทุกท่าน สามารถฝากเราบูชาของขลังได้ฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียม ราคาเดียวกับแหล่งผลิต สมัครเป็นสมาชิกกับเราได้เลยค่ะ คลิกที่ปุ่มสมัครตามหน้าจอได้เลยนะคะ พิเศษสุด สมัครเป็นสมาชิกวันนี้ รับแผ่นทองเสริมดวง วัดอินทรวิหาร พกไว้ในกระเป๋าสตางค์ปกป้องภัย เรียกทรัพย์เข้ากระเป๋ารัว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 